สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเสื้อโค้ทลักษณะนี้นะคะ จะเป็นปก อ่าเทเลอร์ก็ได้นะคะ ปกอ่าคอตลบลงไปก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสาธิต อ่า เสื้อตัวนี้นะคะ ปกเทเลอร์ นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนดูที่หนังสือเล่มนี้นะ ใครยังไม่มีก็สามารถสั่งได้ที่เพจนะคะ ตัวนี้มันจะยาว มันจะต้องมีประมาณสองคลิปถึงจะจบนะคะ ก็ให้นักเรียน ค่อยๆดูไปนะคะ โดยจากริมกระดาษลงมาสามเซนสามเซนแล้วจากตรงสามเซนนี้นะคะ นักเรียนวัดหน้ายาวมาถึงเอว ก็หมายถึงวัดจากไหปลาร้าลงมาถึงเอวของใครเท่าไหร่ก็ ขีดเส้นไว้ จากนั้นแบ่งครึ่งก็จะได้เส้นอกอยู่ที่นี่ แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้เส้นบ่านะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเส้นคอนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นไหล่นะคะ ไหล่คอ บ่า อก เอว แล้วก็ลงมาสิบเซนสองครั้ง สะโพกบนสะโพกล่างนะคะ มันจะเป็นเดรสคล้ายๆชุดเดรส แต่ว่าเราทำเป็นเสื้อโค้ทนะคะ จากนั้นให้นักเรียน วัด ให้นักเรียนวัด รอบอกบวกสิบเซนแล้วก็หารด้วยสี่นะคะทำชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันไปเลยนะคะ บวกสิบเซนหารด้วยสี่นะคะ ตัวนี้ครูย่อส่วนลงมาเล็กน้อย เพราะว่ามันจะได้เห็นทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็ไปวัดตามสัดส่วนของจริงของนักเรียนเลยนะคะ ขีดเส้นกลางจากริมกระดาษตรงนี้จะเป็นเส้นกลางตัวนะคะ จากริมกระดาษนี้เข้าไปก็ประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะอ่านิ้วนะคะ ก็ประมาณสิบสอง นิ้วแล้วกัน นักเรียนก็ไปทำกระดาษของนักเรียนนะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง นิ้วเอาสิบ นะคะ จากนั้นนักเรียนก็วัด จากเส้นกลางไปเท่ากับรอบอก อกบวกสิบหารสี่นะคะ ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ ขีดไว้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังแต่ก่อนที่จะทำ ด้านหลังให้นักเรียนตรงเส้นเอวนี้นักเรียนลดเข้ามาหนึ่งเซนก่อนนะคะ เพื่อให้มีเชฟด้านหลังนะคะ เสื้อด้านหลังเราจะได้สวยๆนะคะ เอาปลายไม้โค้งอันนี้นะคะ ปลายไม้โค้งอันนี้นักเรียนขีดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ขีดขึ้นไปถึงเส้นอกก่อน จากนั้นก็เอาไม้ตรงขีดให้มาสุดกระดาษเลยนะคะ มันจะอยู่ตรงไหนช่างเขา แต่ว่าจิ้มไปที่ หัวริมกระดาษนี้นะคะ จากนั้นขีดที่นี่มา เส้นสะโพกล่างนะคะ ให้เลยสะโพกล่างลงมาประมาณ สามเซนนะคะ เพราะว่า จิ้มโด่งมันนี่ไม่ได้ มันต้องค่อยๆหายไปในนี้นะคะ เราก็นับตรงนี้เป็นเส้นกลางหลังนะคะ กลางหลัง จากนั้นนักเรียนก็ เช่นกันกับชิ้นหน้า อกบวกสิบหารด้วยสี่นะคะ ของใครเท่าไหร่ ก็หารไปนะคะ อกบวกสิบหารด้วยสี่ จากนั้นนักเรียนก็มาวัดที่เอวนะคะ เอวบวกห้าหารสี่ วัดได้เท่าไหร่นักเรียนก็หาร บวกห้าเซนก่อนแล้วก็หารด้วยสี่นะคะ แล้วก็วัดจากเส้นที่เราขีดใหม่นะคะ ให้นับด้านหลังเส้นนี้เป็นเส้นกลางหลังนะคะ ตรงนั้นเราจะมีตะเข็บตรงกลางหลังนะคะ อันนี้ก็เอวบวกห้าหารสี่แล้วบวกต่างหากไปอีก สองจุดห้า เป็นค่าของเกตนะคะ อ่า บวกมา สองจุดห้า เป็นค่าของเกต ด้านหน้าก็เหมือนกันจากเส้นกลาง ก็เอวบวกห้าหารสี่เหมือนกันนะคะ ก็วัดไปจากเส้นกลางเราหารได้เท่าไหร่เราก็จิ้มไปต้องบวกห้าเซนก่อนแล้วบวกเกตต่างหากอีก สองจุดห้า นะคะ จากนั้นก็มาวัดสะโพก สะโพกถ้าคนตัวผอมเราก็ไม่ต้องบวกหารได้เท่าไหร่หารเลย ถ้าคนตัวอ้วนนักเรียนก็บวกไปสองเซนนะคะ บวกสองเซนแล้วก็หารด้วยสี่นะคะ ก็จิ้มไว้เลย ให้นักเรียนจำไว้เลยก็ได้ว่าเอะสะโพกบวกสองเซน ก่อนนะคะ บวกสองเซนก่อนแล้วเราค่อยหารด้วยสี่ ถ้าคนตัวผอมอาจจะไม่ต้องหารก็ได้ ไม่ต้องบวกก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความ ต้องการนะคะ แต่ให้หลักไว้ว่าบวกสองเซนแล้วก็หารด้วยสี่นะคะ แล้วเราก็ จิ้มไว้ตรงเส้นกลางหลังมาวัดมาเหมือนกันนะคะ สองข้างเท่ากันเลยนะคะ ครูย่อส่วนครูก็เลยต้องเช็คให้มันเท่ากัน จากนั้นนักเรียนขีดเส้นตั้งฉากมาที่ชายนะคะ ความยาวตามต้องการ ด้านหลังด้วยกับด้านหน้าด้วย เขาก็จะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้น จากนั้นเราสะโพก ที่นี่บวกสองเซนแล้วก็หารด้วยสี่นะคะ คราวนี้เราตรง โค้งนะคะ เราก็เอาไม้โค้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูตรงไหนที่มันสมดุลนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนั่น จะขีดเรามาวัดที่ชายก่อนให้ออกไปข้างละ สามถึงห้า เซนนะคะ แล้วแต่ชอบ คนไหนชอบบานน้อยก็เอาสามเซน คนไหนชอบบานมากก็ย้วยนิดๆก็เอาห้าเซนนะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงมาตรงนี้นะคะ ขีดเส้นตรงมาที่นี่ จุดนี้นะคะ นี่เราวางให้มันแนบกับเส้นนอกนี้นะคะที่เราขีดไปใหม่นักเรียนก็ดึงดึงดึงขึ้นดึงลงว่าตรงไหนที่มันแนบแล้วนักเรียนก็โค้งมานะคะ โค้งมาอย่างนี้ ข้างนี้ด้วยนะคะโค้งมาที่อันริมนะคะ ก็โค้งมาอย่างนี้นะคะนี่พอได้อย่างนี้ก็คือได้ท่อนที่เป็นข้างล่างนะคะ จากนั้น ไม้บรรทัดของเราตรงนี้นะคะนักเรียนวาง ตรงนี้ก็อยู่ที่หมายเลขยี่สิบห้ากับสามสิบแบ่งครึ่งนะคะแล้วก็วางอย่างนี้ นี่ จากนั้น นักเรียนก็เอา สายวัดวางอย่างนี้ของชิ้นหลังนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งตรงเอวเพื่อที่เราจะขีดเส้น ตั้งฉากลงไปข้างล่างนะคะตั้งฉากก็เอาตรงริมฉากนี้วางที่นี่ แล้วก็ขีดลงไปข้างล่างให้สุดเลยนะคะให้สุดเลย แล้วข้างบน ข้างบนนักเรียนก็ขีดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็จากตรงนี้ขึ้นไปสี่เซนนะคะ ที่นี่ก็เอา สองจุดห้า มาวางตรงนี้นักเรียนก็แบ่งอย่างละครึ่ง ของ สองจุดห้า มาไว้ที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเกตตรงนี้ก็ลงจากสะโพกบนสี่เซนก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนทั้งหมด เราก็ขีดลงมาอย่างนี้นะคะเราก็ได้เกตอันนี้ นะคะทีนี้มาทำของชิ้นหน้า ของชิ้นหน้านักเรียนก็หาอกสูงอกห่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาของชิ้นหลังให้เสร็จทีนี้พอพอได้อันนี้เสร็จนะคะเราจะได้ไม่หวนกลับมายุ่งกับชิ้นหลังอีกตรงกรอบนี้นักเรียนวัดมาหกเซนนะคะ วัดอย่างนี้หกเซน แล้วก็เอาเส้นนี้นะคะ ไหล่หารสองไหล่ใครเท่าไหร่ก็หารด้วยสอง นะคะไหล่หารสอง บ่า บ่าก็หารสองบ่าใครเท่าไหร่ก็หารสองนะคะ ขีดเฉียงมานี่นะคะ แล้วก็ เอาไม้โค้งเอาโค้งมาอย่างนี้วางนะคะให้ลงมา หนึ่งจุดห้า เซน ถ้าใครชอบแขนเล็กๆก็ หนึ่งจุดห้า เซนใครชอบรักแร้หลวมๆก็สองเซนนะคะ นี่ หนึ่งจุดห้า เซนอยู่ตรงนี้แล้วก็โค้งนะคะนี่ได้เสร็จของชิ้นหลังคราวนี้คอก็วัดจากมุมนี้เข้ามา สองเซนนะคะ วัดจากมุมนี้เข้ามาสองเซนแล้วก็โค้งมาที่นี่นะคะ เห็นไหมคะเราก็ได้อย่างนี้คราวนี้เราต้องให้เขามีเผื่อเราจะแยกกันออกไปแล้วก็เอาไม้บรรทัดโค้งนี้เอาส่วนที่โค้งลงเอามาแนบกับตรงนี้นะคะ แนบกับบริเวณเส้นอกนี้แล้วนักเรียนค่อยๆเลื่อนลงมา นี่ให้เขาอยู่สูงจาก เส้นบ่านี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะนี่โค้งมาอย่างนี้แล้วเส้นที่สอง ก็ให้เว้นช่องครึ่งเซนนะคะ โค้งมาอย่างนี้เราก็จะได้เกล็ดอย่างนี้นะคะอันนี้คือเกล็ดแล้วตรงนี้ให้แถมออกมาครึ่งเซนเพื่อเวลาเราเย็บกลับคืนเข้าไปอันนี้มันจะชอบหดหายเข้าไปมันจะทำให้เส้นตรงนี้ไม่ตรงกันก็เลยให้แถมออกมาเลยแล้วเวลาเย็บมันจะพอดีเป๊ะนะคะนี่คือเทคนิคนะคะ ก็เป็นนั้นว่าชิ้นหลังเสร็จทีนี้เหลือตรงชายของชิ้นหลังนะคะไปทางนี้ห้าเซนมาทางนี้ห้าเซนนะคะนักเรียนก็วัด วัดของนักเรียนเลยแล้วก็ขีดเส้นมาที่ปลายเกล็ด นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ซิกแซกเพื่อแยกกระดาษออกไปนะคะ อ่าชิ้นหลังเสร็จนะคะทีนี้ให้นักเรียนมามองที่ชิ้นหน้า ชิ้นหน้าให้นักเรียนทำกรอบตรงนี้ก่อน หกเซนที่นี่หกเซนนะคะ จากนั้นไหล่ วัดที่เส้นบนนะคะ วัดที่เส้นบนไหล่หารสอง ขีดเส้นไปหนึ่งครั้งที่นี่ จากนั้นแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ เอามาใกล้ๆเอาเข้าไปตรงนี้หกเซนหกนะคะแล้วขีดเส้นที่นี่ จากนั้นให้วัดจากเส้นนี้นะคะเส้นแรกนี้นะคะไหล่หารสองอยู่ที่นี่แล้วเอามุมนี้ขีดมาที่นี่นะคะ ก็จะได้เส้นไหล่ตรงนี้แต่ยังไม่เสร็จนะคะต้องมีเกล็ดทรงนะคะนักเรียนก็วางที่นี่ แบ่งครึ่งนะคะโดยเอาสายวัดช่วยก็ได้แล้วก็พับมาแบ่งครึ่งจากนั้นตรงนี้วัดไปสี่เซนนะคะ ทีนี้ตรงนี้คือไหปลาร้า ไหปลาร้าของคน นะคะ ตรงนี้คือไหปลาร้าของคน คือจุดนี้นะคะนักเรียนก็วัดทะแยงมายอดอก ก็เราก็วัดทะแยงไปวัดออกไปเยื้องๆออกไปอย่างนี้ยอดอกใครเท่าไหร่จิ้มไว้ทีนี้เรามาวัดอกห่างก็หมายถึงยอดอกฝั่งนี้ วัดมาฝั่งนี้เท่าไหร่แล้วก็หารด้วยสองนะคะก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาวัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่เส้นเอวเพื่อให้เขาตรง จากนั้นก็เอาไม้ เอาไม้ ฉากวางที่นี่ขีดเส้นตรงลงไปนะคะข้างล่าง นี่ขีดยาวๆไปอย่างนี้ถึงชายเลยนะคะพยายามรักษาระดับให้ตรงๆ ขีดมานะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ตรง ยอดอกนี้นักเรียนก็ขีดเส้นเกตของไหล่มานะคะหนึ่งเส้นตรงนี้ที่เราแบ่งครึ่งที่เราไปอีกสี่เซน ขีดมาอย่างนี้เราก็จะได้เกตทรงที่ไหล่ แล้วเกตทรงที่เอวก็เอา สองจุดห้า มาวางตรงนี้นะคะ สองจุดห้า มาวางตรงนี้ก็อย่างละครึ่งไปข้างละครึ่ง แล้วขีดมาอย่างนี้ขีดมาอย่างนี้แล้วที่นี่จากสะโพกบนลงมาสี่เซนนะคะขีดมาที่นี่ขีดมาที่นี่ จากนั้น ริมนี้สี่เอ่อห้าเซนนะคะถ้าเราปล่อยออกไปห้าเซนก็ต้องห้าเซนทั้งสองข้างถ้าเราไม่ชอบบานเยอะเราก็ใช้สามเซนก็ต้องสามเซนทั้งสองข้าง ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ทำอย่างนี้จากนั้นขีดเส้นจากจุดนี้นะคะ จุดนี้ขีดยาวมานี่เลยจุดนี้ขีดยาวมานี่เลยนะคะแล้วเราทำซิกแซกเตรียมไว้เพื่อตอนเราแยกออกมานะคะ คราวนี้ นักเรียนมาปิดเกตตรงนี้ก่อนนะคะปิดเกตตรงนี้ก่อนรายละเอียดเพิ่มเติมนักเรียนถ้านักเรียนไม่มีเวลาดูวิดีโอนักเรียนก็ดูที่หนังสือนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้น ต่อเส้นที่ไหล่นี้นะคะต่อลงไปแล้วก็ต่อเส้นที่อันสามเซนแรกนี้ต่อไปมันเชื่อมกันตรงไหนก็ตรงนั้นแล้วเราวัดอีกที ของชิ้นหลังเท่าไหร่ ของชิ้นหน้าก็ต้องเท่ากันนะคะถ้ามันสั้นกว่าก็เติมลงไปเลยนะคะ คราวนี้ บ่าหลังหารสองนะคะต้องวัดตอนที่ปิดเกตแล้วนะคะไอ้บ่าหน้าขอโทษบ่าหน้าหารสองนักเรียนต้องวัดตอนที่ปิดเกตแล้วนะคะ อย่างนี้นี่หมายถึงเราปิดชั่วคราวไปอย่างนี้ก่อน นะคะพอได้ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ฝั่งนี้ก็ต้อง หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะคะแล้วเอาไม้โค้งใส่ลงไปอย่างนี้ นะคะ นี่คือ ตัว โครงเสื้อไอ้โครงชุดเขาก่อนนะคะเป็นเดรสก็ได้เป็นโค้ทก็ได้นะคะให้นักเรียนทำหน้านี้ให้เสร็จไว้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาทำปกและแขนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมต้องเตรียมหนังสือแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีสามารถสั่งได้ที่เพจอาจารย์วัชรีพันธ์นะคะ เรียนตัดเสื้อกับอาจารย์วัชรีพันธ์หรือจะโทรเบอร์นี้ก็ได้ ถ้าใครเป็นไลน์นะคะ ถ้าใครทักไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ ทักเข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ